สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง พามาชมบรรยากาศเนาะมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้ก็อากาศหนาวอยู่พี่น้องตอนนี้ยังยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่เนาะ มื้อนี้เขาพยากรณ์อากาศว่าอัน มันสิมีลมอะนะพี่น้องมันสิมีลมแบบว่าอัน อันลมแรงอะนะ <coughs> พายุลมว่าซั่นซะบ่มีฝนเดะแต่ว่าเป็นลมนะแต่ก็บ่ อัน ก็บ่แรงปานใดเดะพี่น้อง แต่เขาบอกว่าประมาณสี่สี่สิบ สี่สิบไมล์ per hour นั่นนะพี่น้อง สี่สิบต่อชั่วโมงอะนะพี่น้องความเร็วของอัน ความเร็วของลมเนาะ พอน้องเจสสิก้าอันทางตลาดเขาก็เลย ยกเลิกนะพี่น้องบ่ให้ไปขายของ <coughs> เสียงข้อยคือแหบแท้ มื้อนี้ข้อยจะมาเว้าเรื่องบ้านหลังนี้สู่ฟังพี่น้อง บ้านข้างบ้านข้อยนี่ล่ะนี่ บ้านหลังตรงตรงหน้าเรานี่พี่น้อง ที่เขาขายอยู่อัน สี่แสนสองห้าพันเนาะ แต่เขาคงจะลดอยู่แหละพี่น้องเขา แบบว่าคนมาเบิ่งหลายเด้พี่น้องเพราะว่าที่มันกว้าง ที่มันเกือบครึ่งอัน ครึ่งเอเคอร์พู้นนะพี่น้อง ศูนย์จุดห้า จุดห้าศูนย์เอเคอร์นะพี่น้อง นี่บ้านเป็นบ้านหลังนี้เป็นบ้านโบสถ์ที่ข้อยเว้าให้ฟังคลิปที่แล้วนี่ล่ะพี่น้อง พอข้อยเฮ็ดคลิปแล้วปุ๊บ ข้อยก็มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเขาก็ขายแหมพี่น้องพี่น้อง ที่มันมาฮอดไปเลยเดะจนไปสุดต้นไม้พู้นพี่น้องกว้างแรง กว้างอีหลีข้อยก็เสียดายอยู่เดะพี่น้อง ใจหนึ่งข้อยก็ข้อยก็เสียดายอยู่พี่น้องเสียดายเพราะว่าอันมันที่กว้างอะนะ ที่กว้างเราสิเฮ็ดอิหยังอยู่หั้นก็ได้เฮ็ดหลายเนาะบ้านก็หลังบักใหญ่เดะพี่น้อง หลังอันสี่สี่ห้องนอน สี่ห้องนอน ยับมาพี่ก่อน สี่ห้องนอนพี่น้องห้องนอนก็ห้องมีแต่ห้องใหญ่ๆเลยพี่น้อง แต่ประเทศอังกฤษเนี่ยส่วนมากเวลาห้องนอนเนาะเวลาห้องนอนก็สิเฮ็ดห้องบ่ใหญ่เด้พี่น้องเฮ็ดห้องใหญ่อยู่ห้องหนึ่ง ห้องสองก็น้อยลงมาห้องสามห้องสี่แฮ่งน้อยแรงพี่น้องห้องสี่ส่ำห้องแมทธิวล่ะลางเทื่อแบบว่าอัน ประมาณสองเมตรครึ่ง คูณสามสองเมตรครึ่งจั่งซี้นะพี่น้องมันบ่ค่อยใหญ่เนาะประเทศอังกฤษแบบว่าบ้านมันเป็น เขาออกแบบจั่งใดเขาบ่มักหั้นนะพี่น้องเขาบ่ค่อยมักเขาออกแบบ ปานใด เดี๋ยวเฮ็ดนี่ก่อนปึ๊ดหนึ่งพี่น้อง ข้อยก็ประสาทคัก <laughs> ให้เขาอุตส่าห์เอาอันอุตส่าห์เอาอันกับข้าวไปใส่ไว้ในหั้นน่ะยังบ่ได้เปิด ยังบ่ได้เปิดเอาเว้นน่ะนะพี่น้องเนาะ อันล่ะเขาสิเฮ็ดห้องบ่ใหญ่นะพี่น้องข้อยก็บ่ค่อยมักเข้าไปเบิ่งบ้านหลายๆหม้องเดะ ลางเทื่อบ้านใหม่ข้อยก็บ่ค่อยมักปานใดเดะพี่น้องเพราะว่ามัน <laughs> เพราะว่ามันมันออกแบบบ่บ่ถูกใจข้อยนะพี่น้อง บัดนี้อันลางเทื่อออกแบบถูกใจบัดนี้ทำเลหม้องตั้งมันก็บ่ดีเดะพี่น้องลางเทื่อแบบว่าอั่น เราเฮ็ดอิหยังอยู่สิคนแนมหาเห็นกันจั่งซี้นะพี่น้องมันใกล้กันโพดจั่งซี้เนาะ หลายๆอย่างพี่น้องลางเทื่อบ้านที่เฮามักมันก็ ตั้งบ่ถูกหม้องจั่งซี้นะพี่น้อง ลางเทื่อบ้านที่อันตั้ง ตั้งถูกหม้องมันก็แพงโพดหรืออิหยังซี้นะราคามันบ่ได้ส่ำกันเนาะข้อยก็เบิ่งหลายๆเด้พี่น้องช่วงนี้ ช่วงนี้ข้อยก็เบิ่งอยู่แต่ว่ามันบ่มีบ้านหลังใดที่ข้อยมักเนาะเดี๋ยวสิมาเว้าบ้านหลังนั้นสู่ฟังพี่น้อง มันสิปีมีสามห้องน้ำสี่ห้องนอน ห้องรับแขก มันสิมีห้องรับห้องเขาเอิ้นห้องนั่งเล่นเนาะ แล้วก็ห้องอันนั่งอ่ามันจะมี คล้ายๆว่าห้องนั่งเล่นมันจะมีสองห้องอะนะพี่น้องห้องรับแขกห้อง Family Room อิหยังจั่งซี้ล่ะเขาก็เอิ้นจั่งซี้เนาะ มันสิมีสองห้องบัดนี้ก็ห้องกินข้าวห้องครัว เป็นใหญ่อะพี่น้องแล้วบ้านหลังนั้นใหญ่แรงอะนะ <laughs> แล้วก็ที่ที่มันก็เป็น private นำบ้านหลังที่อันข้อยเว้าสู่ฟังนะบ้านโบสถ์นั่นพี่น้องบ้านโบสถ์ที่มันอันมีหลุมฝังศพแถวนี้แถวบ้านข้อยนี่มัน เลินนี่มันหลุมฝังศพเบิดเด้พี่น้อง หลุมฝังศพเบิดเลยนี่เพราะว่ามันเป็นบ้านบ้านของโบสถ์แล้วก็ที่หม้องข้อยอยู่นี่เป็นที่ของโบสถ์ ที่ของโบสถ์เบิดเลยจั่งซี้นะ บัดนี้อัน ทางหลังที่ข้อยเว้าให้ฟังเนาะทางหน้ามันสิมีอัน Japanese Knotweed เนาะปกติแล้วบ้านหลังนี้บ่แม่นราคานี้เด้พี่น้องเพราะว่าที่มันกว้างแรงเนาะ อย่างขี้ร้ายต้องห้าแสนขึ้นเนาะแต่ว่ามันมี Japanese Knotweed แล้วก็ อ่าข้างหลังบ้านเขาก็แบ่งให้โบสถ์ครึ่งหนึ่งคือข้อยเว้าสู่ฟังล่ะพี่น้องครึ่งหนึ่งเลยเดะ ที่มันจะมีที่จั่งซี้ครึ่งทางหลังนี่เป็นของโบสถ์แต่ว่าเราก็มีหลังบ้านอยู่แต่ว่าครึ่งหนึ่งเนาะแบ่งครึ่งหนึ่งเขาก็สงสัยว่าเป็นหยังเขาคือเขาคือเฮ็ดจั่งซี้นะเป็นพี่น้องเขาก็เฮ็ดจั่งซี้แบบว่าอั่น เขาก็บ่ขายไปเลยจั่งซี้เนาะหรือว่า ขายอั่นที่เป็นราคาไปเลยจั่งซี้นะเขาก็บ่เฮ็ดจั่งซั้นข้อยก็บ่เข้าใจคือกันเนาะ อันล่ะก็เป็นเงื่อนไขของเขานะพี่น้องเป็นของโบสถ์ จักเป็นไผจะเป็นเจ้าของก็ของโบสถ์คล้ายๆว่าเป็นของ หมู่บ้านน่ะนะเป็นของโบสถ์อิหยังนี่ล่ะ <laughs> เขาก็สิมีกรรมกงกรรมการเนาะ แล้วเขาก็สิขายไปเท่าใดบ่บ่รู้พี่น้องแต่ว่าก็ คันเขาขายแล้ว คันเขามาสร้างโน่นนี่นั่นอยู่นี่ก็ ก็ก็ท่าเบิ่งนะพี่น้องท่าเบิ่งไปเนาะ แล้วก็ก็มาเว้าสู่ฟังช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายดอกพี่น้องข้อยเมื่อวานนี้ก็เฮ็ดน้ำพริกกะปิกินยังว่าเห็น เขาเฮ็ดอยู่ในโทรทัศน์เป็นตาแซ่บก็เลยมาเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดก็บ่แซ่บปานใด <laughs> เฮ็ดก็บ่แซ่บปานใดมันออกเค็มๆอะนะพี่น้องก็ มันจั่งใดบุนี่มันมันบ่คืออันอันอ่าซื้อกิน <laughs> เฮ็ดบ่เป็นนะ ข้อยก็ไปอั่น วันพุธที่ผ่านมาพี่น้องข้อยก็ไปอั่น car boot sale อยู่เดะอากาศก็บ่ดีเดะพี่น้องวันพุธน่ะ คนมาขายก็บ่หลายเดะโอ๊ยย่างอยู่หั้นล่ะเป็นชั่วโมงพี่น้องย่างกลับไปกลับมา ข้อยก็โอ้คือสิบ่ได้หยังดอกคือ มื้อนี้เขาว่า คือสิบ่ได้หยังดอกติข้อยก็ย่างไปย่างมาก็พอดีมีพ่อใหญ่หนึ่งเนาะ เลาเป็นอันคนที่ข้อยซื้อประจำหั้นนะพี่น้อง ซื้อประจำแบบว่าอัน ซื้อพวกนาฬิกาพกหยังสิกับเรานะแต่ว่าราคาเลาสิแพง เลาจะขายไอ้พวก antique นะเลาสิไปทำงาน antique โน่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าวันธรรมดาบ่มี antique เลาก็จะมาตลาดนัดจั่งซี้เนาะเอาของมาโละเอาของมาหยังจั่งซี้นะ ข้อยก็โอ้บ่มีหยังข้อยก็ ข้อยซื้ออยู่สองล้านพี่น้องแต่ของนั่นพ่อเจสสิก้าเลาเก็บเบิดล่ะเลาเก็บไปไว้ข้อยก็ได้ กระเป๋าเงินแรดลี่ใบหนึ่งเนาะสองปอนด์ก็ถือว่าใหม่เติบอยู่เด้พี่น้องกระเป๋าแรดลี่ แล้วก็ได้น้ำหอมราคาถูกเนาะเลาขายปอนด์หนึ่งก็เห็นอยู่ดอกอันเขาขายอยู่ร้านก็สิประมาณแปดปอนด์นี่ล่ะ เขาว่าเออมาขายให้อันซุมที่ พวกต่างประเทศนะที่เขามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอังกฤษนะพี่น้องพวกไอ้โรมาเนียโน่นนี่นั่นจั่งซี้เนาะลางเทื่อเขาไป ซื้อน้ำหอมลางเทื่อเขาก็บ่ได้ซื้อในร้านจั่งซี้เนาะเขาก็มา car boot sale เขาก็ซื้ออันละสามปอนด์สี่ปอนด์จั่งซี้นะพี่น้องก็เอาไปขายไปหาก็ได้กำไรปอนด์สองปอนด์ก็เอาจั่งซี้เนาะ แล้วข้อยก็ได้อิหยังนี่ข้อยก็ได้น้ำหอมพี่น้อง ข้อยได้น้ำหอมคลุยบ่เขาเอิ้นคลุย คลุยเลยนั่นล่ะ <laughs> บอกบ่ถูกดอกลิ้นก็แข็งพี่น้อง อันอันนี้มันสิเป็นขวดแบบนี้พี่น้อง อันเราขายสิบ สิบห้าปอนด์พี่น้องข้อยก็ไปคูต่อเลาเนาะเพราะว่ามันบ่มีหยังสิซื้อหลายเนาะ อันมันมี Yves Saint Laurent นำเด้พี่น้องอันนี้ขวดคล้ายๆขวดโอเพียม Yves Saint Laurent อัน เขาขายอยู่สิบปอนด์ ข้อยก็ว่าสิซื้อดีหรือบ่ซื้อดีวะข้อยก็เลยย่างไปคันแม่นข้อยย่างกลับมาบ่มีไผซื้อข้อยก็สิซื้อพี่น้องข้อยเบิ่งแล้วข้อยย่างไปข้อยย่างกลับมาเขาขายไปแล้วพี่น้องเพราะมันเป็นยี่ห้อแพงเนาะสิบปอนด์ก็ถือว่าถูกอะนะ <laughs> ข้อยข้อยโอ๊ยข้อยว่าอันหูจั่งซี้ซื้อไคแน่เนาะ ข้อยก็อันข้อยก็บ่ได้ซื้อข้อยก็ซื้อตัวนี้ เขาโอ้บ่ได้หยังดอกคือบัดนี้บัดนี้ข้อยก็ไปซื้อนาฬิกาพกสองอัน เขาว่าเออนาฬิกาพกอันซื้อไปมันก็ได้กำไรอยู่ประมาณห้าปอนด์ ห้าอันละห้าปอนด์ก็เอาว่ะจั่งซี้นะเพราะว่าได้ค่ารถเนาะพี่น้องค่ารถน่ะหกปอนด์ข้อยบ่ได้ขี่จักรยานไปเพราะว่ามันหนาวเนาะ บัดนี้ก็ค่าอันข้าวนั่นห้าปอนด์เป็นสิบเอ็ดปอนด์พี่น้องข้อยต้องเสียสิบเอ็ดปอนด์ข้อยต้องหาซื้ออิหยังสักอย่างหนึ่งเพื่อสิบ่ให้ขาดทุนน่ะนะ ข้อยก็เลยว่าเอ้าซื้อตัวนี้ล่ะไปแล้วก็ไปซื้อนาฬิกาพกสองอัน แล้วก็กระเป๋าเงินอันหนึ่งแล้วก็น้ำหอมแบบถูกอันหนึ่งแล้วก็น้ำหอมแบบแพงอันหนึ่งเนาะเขามาเช็คน้ำหอมตัวนี้พี่น้องพอน้องเจสสิก้าแล้วสิขายออนไลน์ประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าปอนด์โอ้ยค่อยแน่พี่น้องข้อยซื้อมาสิบสองปอนด์โอ้ยสิบสาม สิบสามข้อยไปต่อเขาสิบสองปอนด์เขาบ่ให้ข้อยเขาว่าต้องสิบห้าปอนด์ เทื่อสุดท้ายข้อยก็เลยลองต่อบางเทื่อสุดท้ายอันฉันขอเธอต่อเธอสักสิบสามปอนด์ซะเขาเลยว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นก็อ้าวฉันจะขายเราเราก็ว่าจั่งซี้เนาะแล้วก็ ท่าทางใจดีพี่น้องมันร้อย มิลลิลิตร เนี่ยพี่น้องไปเช็คได้เลยเนาะยี่ห้อนี้ อันละก็ได้อันนี้แล้วก็ได้ บัดนี้ก็ได้อันเป็น เป็นทองพี่น้อง <laughs> ข้อยก็ตกใจคือกันว่าข้อยคือได้ซื้อทองนะ ตอนแรกก็ไปซื้อเนาะมันอันมันเป็น คล้ายๆแนวหนีบเนกไทนะพี่น้องบ่แนวหนีบเด้มันเป็นมันเป็นกลมๆจังซี่ล่ะ กลมๆเขาหนีบเนกไทหนีบหยังจังซี่นะ หนีบไทนั่นล่ะเขาว่าผู้ใหญ่นั่นละว่าหนีบไทหนีบหยังจังซี่เนาะหนีบผ้าพันคอจังซี่นะพี่น้องเป็นแนวหนีบผ้าพันคอเนาะมันบ่มีโฮมหมากโฮมหยังเลยพี่น้องมันบ่มีอิหยังเลย ตัวคะแนนหมดแล้วอ๋อมันก็คืออยู่เด้คือว่าจังซี่เนาะ มันก็คืออยู่เนาะแล้วว่าอันจักบาทแล้วก็เบิ่งคนที่คันเราขายแล้วก็บ่เบิ่งโฮมหมากโฮมหยังมันบ่มีนะพี่น้องบ่มี เราก็เลยว่าอ้าวสิบปอนด์สิบปอนด์อ่ะซื้อไปโหลดค่ะว่าจังซี่เนาะซื้อไปโหลดบ่มีแนวซื้อจังซี่เนาะก็เลยซื้อไปสิบปอนด์นาฬิกาพกสองอัน อันอันละยี่สิบห้าปอนด์เนาะก็หกสิบปอนด์พอดีเนาะสองอันกับสิบปอนด์ก็เป็นหกสิบปอนด์หกสิบปอนด์แพงเติบอยู่เด้อค่ะว่านาฬิกาพกสองอันนี้ ก็สิประมาณได้กำไรอันละห้าปอนด์ก็สิประมาณเพราะว่านั่นของบางอย่างก็ต้องซื้อได้พี่น้องของบางอย่างแพงก็จริงครับ <coughs> แต่กำไรหน่อยเราก็ต้องซื้อนะเพราะว่ามันไปจังซั่นแล้วนะพี่น้องคันซั้นเราก็สิขาดทุนสิบปอนด์ <laughs> ข้อยคิดจังซี่นะพี่น้องบ่มีแนวซื้ออิหยังจักอย่างเลยเนาะ คนมาขายก็มีแถวเดียวปกติมันจะมีสามแถวสี่แถวนะแบบเขาขี่รถเรียงไว้นะพี่น้อง เขาก็เอ้อเขาสร้างเถอะเขาก็มาฮอดบ้านเขาก็มาส่องมันมันทองบ่ว่าอย่างซี้นะพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นคักๆถือขายคักๆก็ว่าพอน้องเจสสิก้าเวลาข้อยซื้อหยังมาแพงๆเราสิมาจ่มมันนะว่า ถ้าซื้อมาเฮ็ดหยังจังซี้นะน่าจังซี้นะ บัดนี้ก็มาโอ้ยตายๆๆถือขายคักๆก็ว่าซี้เนาะ อันบัดนี้เขาว่าโอ้บ่เป็นหยังดอกน้ำหอมมันแพงอยู่จังซี้เนาะคงสิได้กำไรจากน้ำหอมนี่ล่ะเขาว่าซี้เนาะเพราะว่าข้อยไปเช็กอยู่ในอันนั้นอันนั้นเวลาเราถ่ายรูปถ่ายหยังอยู่ใน Google น่ะมันสิประมาณห้าสิบกว่าปอนด์ แต่ว่ามันอันเป็นขนาดเล็กกว่านี้พี่น้องแต่ว่าอันตัวนี้มันเป็นร้อยมิลลิลิตรมันก็เลยแพง มันก็เลยแพงกว่านะมันก็เลยประมาณร้อยกว่าจังซี้เนาะ อันล่ะพอวันนี้พ่อน้องเจสสิก้าเรากลับมาเราก็มาตรวจเบิ่งพี่น้อง มาตรวจเบิ่งโอ้ยแล้วว่าเราตรวจอยู่สามเทื่อมันมันเป็นก็เลยเป็นทองอะนะพี่น้อง แต่ก็อันบ่ทัน confirm บ่ได้พี่น้องเดี๋ยวก็วันวันเสาร์นี่ข้อยสิเอาไป ลองเอาไปขายเบิ่ง <laughs> แล้วก็ได้ทองนั่นน่ะล่ะพี่น้องหนักเติบอยู่ได้ห้ากรัมเนาะห้ากรัมก็สิประมาณ ประมาณเท่าไหร่วะ อัน กำละกำละยี่สิบยี่สิบห้าบ่พี่น้องตอนนี้เนาะ ห้าห้ายี่สิบห้า แม่นบ่ก็สิประมาณร้อยหนึ่งบ่ นั่นล่ะพี่น้อง <laughs> แมทก็บ่เก่งปานใดหรอกนะนี่พี่น้องข้อยก็เซอร์ไพรส์เติบอยู่เนาะเซอร์ไพรส์เติบอยู่คิดว่าสิบ่ได้หยังอะนะมาฮอดบ้านก็มีแต่ได้ของแพงๆมาจบเจือพี่น้องโอ้ยข้อยก็คิดข้อยไปครึ่งมื้อหนึ่งเด้พี่น้องไปปกติแล้วมันสิเลิกประมาณบ่ายโมงครึ่งเนาะ ไปสองเข้าสองรอบนะรอบแรกสิบโมง สิบโมงครึ่งลางเทื่อคันรถหลายเนาะออกสิบเอ็ดโมงครึ่งจั่งซี้นะ แล้วเขาก็จะเฮาเสียเสียห้าปอนด์แล้วแล้วแต่ตลาดเด้พี่น้องตลาดบางตลาดก็ฟรีเนาะแต่ตลาดนี้มันได้เสีย มันได้เสียค่าเข้าจั่งซี้นะ บัดนี้ข้อยก็ นั่นล่ะข้อยก็ได้ของจักอย่างล่ะกระเป๋าเงินน้ำหอมสองขวดนาฬิกาพกสองอันกับทองอันหนึ่งเนาะข้อยซื้อหกอย่างพี่น้อง แล้วก็ <coughs> รวมรวมแล้วก็เป็นเงินหลายบาทเติบอยู่เด้พี่น้องแต่คันสมมุติว่าเราบ่ซื้อหยังเลยเนาะ คันคันสิเอาแต่ของถูกบ่ซื้อหยังเลยเราก็สิบ่ได้หยังอะนะอุตส่าห์ขี่รถไปตั้งไกลกับอันค่ารถก็แพงค่าข้าวก็แพงจั่งซี้เนาะข้อยก็เลยซื้อตัดสินใจซื้อปกติแล้วข้อยสิบ่ซื้อของ คันเป็นน้ำหอมนี่ข้อยสิบ่ค่อยซื้อของที่มันราคาสิบปอนด์ขึ้นไปเด้พี่น้องข้อยย้านข้อยซื้อมาแล้วมัน มันขาย ขายบ่ได้กำไรนะเพราะว่านั่งนั่ง นั่งยี่ห้อมันก็บ่ได้แพงเด้พี่น้อง น้ำหอมเนี่ย นั่งบางยี่ห้อมันก็บ่ได้แพงค่ะสมมุติว่าอัน อันบ่ได้แพงเราไปขายตลาดได้ลางเทื่อคันแพงๆจั่งซี้พี่น้อง อันตัวนี้คือจั่งว่าร้อยกว่าจั่งซี้เนาะแพงๆจั่งซี้บางคนคันเราบ่ได้เบิ่งมันก็ถอดออกมันก็ฉีดๆแล้วมันก็หนีจั่งซี้นะพี่น้องคนซื้ออะ เพราะว่ามันอัน มันมักฉีดเบิ่งอะนะพี่น้องลางเทื่อข้อยก็ห้ามบ่ทันเดะลางเทื่อก็ถูกด่าไป <laughs> ข้อยก็บ่ได้ว่าเขาดอกลางเทื่อข้อยก็บอกว่าห้ามฉีดเพราะว่าคนหนึ่งฉีดฉีดสิบเทื่อมันก็เบิดอะเจ้าคิดเบิ่งเนาะพี่น้องไปอั่นตลาดสิบเทื่อคันสี่สิบคนมันก็เบิดเนาะบางเทื่อเราซื้อมาตอนแรกมันเต็มเด้พี่น้องบัดนี้เอาไปขายเอาไปเอามาก็จะสิเบิดอะพี่น้อง ลางเทื่อเราก็บ่ทนหาย บางคนเขาก็เข้าใจบางคนเขาก็บ่เข้าใจพี่น้องแฮ่งโพดคนมาจากโรมาเนียมาจากประเทศอื่นแฮ่ง บ่เข้าใจคนประเทศอังกฤษคือกันก็มีคือกันนะพี่น้องมันบ่แม่นในห้างอะนะ มันเป็นของมือสองที่ที่ที่เอามาขายคันแม่นในห้างเขามีแบบทดสอบเราไปทดสอบได้แม่นบ่แต่ว่าอันนี้ของที่อัน เราซื้อมาจั่งซี้ สี่สิบเทื่อก็เบิดแล้ว <laughs> จั่งซี้นะพี่น้อง ก็อันนั่นล่ะ มันก็เลยอั่น บ่ได้กำไรหลายเนาะคันเราไปขายอั่นตลาดนัดจั่งซี้เนาะ ก็เลยเอาขาย eBay จั่งซี้เนาะขาย eBay ขายออนไลน์เอามันลางเทื่อเราก็จั่งจั่งได้ราคาที่เราเราอยากได้จั่งซี้เนาะเวลาขวดอิหยังเขาก็บ่มีไผมาฉีดมาหยังจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ เอาล่ะคลิปนี้ก็มาเม้าท์มอยหอยสังสู่ฟังพี่น้องขายละบ้านหลังเนี่ยเสียดายอยู่เดะ ข้อยก็เสียดายอยู่ เสียทั้งเสียดายแต่ว่าแต่ว่าข้อยก็ มักครึ่งหนึ่งบ่มักครึ่งหนึ่งพี่น้องมักครึ่งหนึ่งก็เออมักมันใหญ่เราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มักแนวที่เขาบ่มักอันสีอิฐเขาบ่มักสีแนวนั้นพี่น้องสีมันแนมแนมเก่าๆแนมเก่าๆบ่ใหม่บ่ fresh อะนะเฮ็ดเบิ่งแล้วมันเศร้านะพี่น้องข้อยบ่มักสีแนวนั้น อันแล้วก็ อ่าที่บ่มักเนาะบ่มักห้องน้ำพี่น้องห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำแบบ อันอยู่ใน เขาเอิ้นว่าอันเครื่องไฟนะพี่น้องหม้อไฟหม้อหยังมันอยู่ในห้องน้ำอีกห้องหนึ่งน่ะเขาบ่มัก เวลาอันอันประเทศอังกฤษเวลาอาบน้ำแล้วมันสิมีอันไอน้ำนะพี่น้องมันมีไอน้ำไอหยังไปถืกฟงถืกไฟมัน แต่ว่ามันก็มีประตูปิดอยู่ดอกข้อยก็ยังยังบ่มักคือเก่าอันแล้วก็อีกห้องน้ำห้องหนึ่งมันเป็นห้องน้ำห้องน้ำอาบคล้ายๆว่ายืนอาบนะพี่น้องแต่ก็มันก็บ่ได้ใหญ่มีห้องน้ำมีอันข้อยก็บ่ค่อยมักห้องน้ำพี่น้องห้องคันแม่นคันแม่นเฮ็ดก็สิเฮ็ดห้องน้ำใหญ่เติบนะแบบว่าเฮ็ดห้องน้ำยากนะออกแบบยากนะพี่น้องบ่ค่อยมักปานใดห้องน้ำก็เลยห้าสิบห้าสิบมักมักเพราะมันที่กว้างบ้านหลังใหญ่ที่กว้างสามารถเฮ็ดอิหยังได้หลาย แต่ว่าที่บ่มักก็คือห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวต้องเฮ็ดใหม่เบิดแล้วก็พื้นมันทรุดพี่น้องพื้นมันทรุดเราก็ต้องไปเฮ็ดพื้นมันอีก คือสิได้รี renovate หลายอยู่นะบ้านหลังนั้นนะพี่น้องอันแล้วเนาะคลิปนี้ก็มาเว้าม้อยหอยฝหอยสังสู่ฟังพี่น้อง การการเคลื่อนไหวการใช้ชีวิตอยู่ประเทศอังกฤษก็ยากพี่น้องมันหนาว มันหนาวมันจืดมันชื้นมันลมมันนี่ละพี่น้องหลายๆอย่าง คนที่มาใหม่ๆก็ต้องทำใจแหน่จักหน่อยเด้อผู้ใดมาอยู่ประเทศอังกฤษใหม่ๆเนาะคนมาอยู่โดนแล้วก็สิชินนะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็สั้นนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามสิมาเว้าสู่ฟังนะคะเนาะสวัสดีค่ะ